ครับสวัสดีครับผม พบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางเวลาของวันศุกร์ที่ห้าครับเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่ครับผมพบกันเช่นเคยนะครับกับสูตรกำลังวันนะครับผมครับไม่มีอะไรมากมายครับผมช่องทางติดต่อครับลองแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันตรงนี้ครับมีกลุ่มครับผมเข้ามาสอบถามก็ดูได้ครับผมเข้าหลุดก็ขออภัยครับมาณที่นี้ครับผมกับกับที่ผ่านมานะครับใครจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีคนที่ถูกรางวัลกันด้วยครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับผมมีเข้ามีหลุดนะครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านก็คือกำลังใจนะครับผมไม่มีอะไรมากมาย คนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านก็คือกำลังใจแอดนะครับ แอดก็ขอขอบคุณครับมาณที่นี้นะครับผมแอดให้เป็นแนวทางนะครับ ชุดเด่นชุดรองครับอยู่ในตารางตรงนี้แล้วลองจับคู่ดูนะครับ ชุดสองตัว ถ่ายคลิปจะไม่ให้ท่านติดตามเคยนะครับกับสูตรกำลังวันนะครับผม กับที่ผ่านมานะครับผมใครจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีครับ กับคนที่ถูกรางวัลกันด้วยนะครับผม แอดไม่มีแรงมากมายครับผม คนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามของท่านนะครับของก็คือกำลังใจนะครับแอดจะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปต่อไปครับผมฝากกดไลค์กดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมด้วยครับผมแอดให้เป็นแนวทางนะครับ ชุดสองตัวสามตัวนะครับไม่มีอะไรมากมายคาดว่าจะมานะครับผม ชุดสองตัวคาดว่าจะมานะครับลองจับคูณดูนะครับ จุดสามตัว ครับ ไม่มีแล้วมากมายครับสำหรับท้ายคลิปนี้หากท่านไม่ชอบชุดแอดจัดให้นะครับสามตัวครับสองตัวชุดเด่นชุดรองตรงนี้ก็จับในตารางครับผมกับสื่อกำลังวันนะครับผมแนวทางเวลาของวันศุกร์ที่ห้าครับเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่ครับผมครับช่องทางติดต่อนะครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามมาตรงนี้ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยนะครับมาณที่นี้ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ